สวัสดีครับมื้อนี้มาติดตั้งนะครับแนวยกมันคือเก่าเลยพี่น้องนะครับ รอบนี้มาคันเดียวนะครับ เป็นคูโบต้าสี่สิบเจ็ดแรงนะครับสีเขียวนะครับ บ้านเก่านะครับ อายุลำปลายมาสครับบ้านน้องโดนนะครับคันแรกอยู่ทั้งหน้านะครับทั้งหน้าติดที่ถนนนะครับเป็นร้านค้านะครับ สามสิบหกแรงนะครับ นี่เป็นเห็นตัวอย่างคันนะครับ คันที่สองนะครับสี่สิบเจ็ดแรงสีเขียวนะครับ พอดีลูกค้า กระบอกยูอูเหมิดนะครับบ่ได้เฮ็ดมาบ่ได้พ่นสีมาพอดีสีมาพ่นหน้างานแต่ว่าลูกค้าเพิ่นอยากได้สีน้ำเงินก็ เอาสีน้ำเงินให้เลยนะครับ สีน้ำเงินก็สวยนะครับสีเขียวตัดด้วยกระบอกสีน้ำเงินนะครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับกับทีมงานอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ แยกระบบนะครับติดตั้งฮอดหน้าบ้านนะครับ รอบนี้มาใกล้ๆบ้านเมื่อวานไปติดอยู่ที่ เกษตรวิสัยร้อยเอ็ดนะครับกับ เปื่อยน้อยขอนแก่นนะครับสองคันนะครับมือนี้ก็มาใกล้ๆบ้านนะครับคันเดียวนะครับ สำหรับพานขุดมันนะครับลูกค้าท่านใดอยากได้นะครับ สั่งได้เลยนะครับตอนนี้ของมีเต็มอูแล้วนะครับ เขาผลิตไว้เต็มอูเรานี่เป็นหางอังกะลาหางหางเสียบเขานี่นะครับ หางปลูกมันเอาไว้ไปไว้ปลูกมันนะครับ นี่เป็นปากขี้ปากตักนะครับ two in one three in one นะครับ ได้หมดทุกอย่างนะครับ พี่น้องมักแบบไหนสนใจแบบใดก็โทร มาสอบถามกันได้นะครับ แข็งแรงสวยงามคือเก่าเลยพี่น้องนะครับ รอบต่อไปก็จะขึ้นอุบลนะครับอุบลสองคันสามคันอุบลศรีสะเกษนะครับ ก็ถ้าติดตามชมเบิ่งนะครับจะมีรุ่นใดแน่นะครับ ครับ มีมืออื่นนะครับมืออื่นยังมือแรงขึ้นของนะครับ สามคันสองคันหรือสามคันนี่นะครับก็ ฝากติดตามชมนะครับเด้อนะครับ นี่ครับ รอบนี้มาคันเดียวใกล้บ้านวันพักผ่อนนะครับ จะพักผ่อนแนวใดนะครับมาเหตุงานที่เก่านะครับมือพักผ่อนว่าสั่นมันว่าว่า <laughs> นะครับลูกค้าอยากได้ ผานคุดนะครับ ทางใดเลยนะครับเขามีบริการส่งถึงหน้าบ้านที่กันนะครับ สำหรับผานขุดมันนะครับ เดี๋ยว เสร็จจากนี้ครับมืออื่นครับเต็มตัวขึ้นของยังมือแรงเลยนะครับอุบลครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้นะครับเนาะนะครับใครติดตามชมกันเบิ้งนะครับ ปากคีบก็จะมีไปส่งอีกแล้วพี่น้องเด้อนะครับปากคีบ นะครับ ก็รอติดตามชมจะเป็นอยู่จังหวัดใดนะครับรถรุ่นยังก็รอชมได้เลยนะมือวานก็ โทรมาสั่ง คันหนึ่งนะครับเป็นรถรุ่นใหญ่แน่จังน้อยนะครับ คูโบต้า น่าจะ มือวานจากแรงเพิ่นโทรมาสั่งขีบอ่ะ คูโบต้าเจ็ดสิบห้าแรงนะครับหรือแปดสิบห้านี่แหละครับรถรุ่นใหญ่เลยนะครับ ก็ถ้ารอชมเบิ่งนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้นะครับเนาะสวัสดีครับ